ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสิชล จัดโครงการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ บ้านพักนายอำเภอสิชล อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งนำโดยนายไพรัตน์ทับชุม นายอำเภอสิชล เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอสิชล พร้อมด้วยผู้นำและจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม